ลำยิ่งใหญ่ ผู้คนมีอัธยาศัย
เขาเอาทำนอง
น้ำใจ ไมตรี
เขาแปลง
มีชุมชนมากมายหลายที่ มีของดี มากมายหนักหนา เอ้ยชอบ น้อง วันน้องจะรอ ไม่เปลี่ยนแปรผัน เอ้ยชอบ อันฉัน จะเฝ้ารอวัน ที่นั้นคืนมา เอาซะหน่อย
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ร้องเพราะมากเลยครับผมขอเสียงตบมือดังๆเลยฮะ
Round one.
ไม่เพราะก็ต้องฟัง
Ready, go!
นะ
เพราะไม่เพราะก็ต้องฟังนะฮะเราไม่ได้บังคับ
ใช่ค่ะ
น้ำนองลอยล่องทาลา ไข่ก็เต็มตัวเต็มตัวผัวก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้า แม่ปูจ้าเป็นดารากลางแปลงเดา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 ชะ
Round two. Ready, go!
ตอนแก่นี่ก็เร็ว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 อยู่นั่นแหละ
สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวไปไปนาน แม่ดอกทอพอหวานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง แต่นางไก่ลง จากดงหวังจะส่องแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโสมโสมเดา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 ชะ
ผัวไม่มาผัวไม่มา
สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนาน
ชะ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 
แม่ดอกทอพอหวาน้ให้ทานเกื้อหนุนบุญแร
โอ ชะ เยี่ยมมาก
ง แม่นางไก่ลง
แม่นายไก่ลง
จากดงหวังจะส่องแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโตโซเดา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 ชะ
จนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโซ โอ
ไม่มาไม่มา
้
ในรถเนี้ย สาวโสดทั้งนั้นเลย
โยโยโย โยโย ชกเราดีชกเราดี ชกมาดู ฮิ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  จ้า ไม่ได้พก เมียตายแล้ว เมียอ้วนตายแล้วเมียอ้วนตายแล้ว เมียอ้วนเสียแล้วเสียแล้ว เย้ ฮิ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 
เป็นไม้ดี
เยอะ
ไปไหนไปด้วย
จ้า
พาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยจะพาไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ
เยอะ
อยากมีติดมือไว้สักคน
เฮสเฮเฮเฮ ฮิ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 
ถ้าใครทำหล่นละเก็บเราแน่ละ
จริงป่ะหูใส่อารมณ์มากเลย
สวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี
โอ้โหนักร้องอยู่ด้านหลังนะ
เสียดายเสียดายเต็มที่แม้เมียไม่มี จะตีตรา
นักร้องด้านหลังฮะ
ได้เงินดอ
ย่า
ไม่น่าพกเมียมา
เฮสเฮเฮ ฉลองวันปาชัยรอสักครู่นะคิวอยู่ที่คิวที่14นะฮะคิวที่14เลยนะฮะ ฮิฮิฮิ
พกเมียมาด้วยเหรอ
ไม่ได้พกมา
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มี
พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะ
เมียซีแล้ว
เหรอเนี่ยบอก
เมียอ้วนซีแล้ว
ด้วย
ไม่มี เฮสเฮเฮเฮฮิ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 
รอยังนี้
จ้า
อยากจะเป็นไม้เดีย
มาเลยจ้า
ไปไหนไปด้วย
มาใครอยากเป็นไมเดียมา
ห้างก็ขึ้นเขาลงห้วย
จะพาไปห้างเวสเกตมา
กลัวด้วยล่ะ
เย้
อยากมีติดมือไว้สักคน
ฮิก ฮิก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 
ถ้าใครทำหล่นละเสร็จเราแน่ละ
อยากจะกู
สวยด้วยหล่อด้วยหุ่นดี
อยาก ฮิฮิฮิ
เสียดายเสียดายเต็มที่แม้เมียไม่มี
เสียดายเขาเหรอ
ได้เงินดอง
เสียดายเงินดอง
พกเมีย
บอกว่าเมียอ้วนซีแล้วเมียอ้วนเสียแล้ว
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มี
พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะ
ไม่มี
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้พกเมียมาด้วยว้าว
ไม่มี โอ้ย ขอบคุณฮะที่ร้องให้ตื่นนะฮะหลังจากที่หลับมาตั้งนานนะขอบคุณครับโอ้ สุดยอดบัตหนึ่งสุดยอด เฮ้เฮ้เฮ้คิดทองให้ได้ทองเฮ้เฮ้อ่ะเยอะให้ได้เงินเยอะเยอะเยอะขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญลิ้นเข้าไปก็ลิ้นเข้าไปให้มันครบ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 ครันเฮ้เฮ้
รินหัวใจมาให้กันอยู่ดวงใจของกันและกันยืนให้ความสัมพันธ์ยืนยาวให้เจ้าภาพ
จงเจริญขอให้อสมจงเจริญเฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณคุณพี่อาลีด้วยขอบคุณทุกท่านให้เจ้าภาพจงเจริญเฮ้เฮ้เฮ้ฮิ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  ปันความสุขให้กับทุกท่านครับในนามของอทามทั้งอาสวิตขอบคุณทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วย
พันนามาถึงเดือนมาเถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อ
เฮ้เฮ้เฮ้ ไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อ ทำแม้ก็อยู่กันกับเราข้างลาวบ้านเรา
อยากเลี้ยงดูอย่างนี้
ย่อ รินลิ้นเข้าไปรินเข้าไปเอาลิ้นเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน รินหัวใจมาให้กันดึงดวงใจของกันและกันคือด้วยความสัมพันธ์
ยืนยาวให้เจ้าภาพ
จงเจริญเฮ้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 
คิดทองให้ได้ทอง
ฮิฮิฮิ
คิดเงินให้ได้เงิน
เฮ้ ไม่มีใครลองเลยเหรอจ๊ะ จงเจริญเฮ้โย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 เฮ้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  เฮ้ที่นี่ที่เฮ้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  เฮ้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  คิดทองให้ได้ทอง คิดถึงทางบ้านอย่าลืมการท่องเที่ยวกับทีมงานของออทาวทราเวลเซอร์วิสขอบคุณครับ โอ้